ผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อยสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 Motor Expo 2020 ยุค New Normal ประสบความสำเร็จเกินคาด โดยยอดจองรถยนต์ 33,753 คัน จากค่ายรถยนต์ 31 แบรนด์ ลดลงจากปีก่อนเพียง 9.9% จักรยานยนต์ 4,946 คัน จากค่ายจักรยานยนต์ 21 แบรนด์ ลดลง 31.7% มีผู้ชมงาน 1,200,000 คน สร้างเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 49,000 ล้านบาท โดยข้อมูลที่ได้จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมซื้อรถชิงรถพบว่า 5 อันดับแรกที่มีผู้สนใจซื้อหรือจองรถยนต์สูงสุดในงาน ได้แก่ Honda Toyota MG Mazda และ BMW มีสัดส่วนยอดขาย 40.9% ลดลงจากปีก่อน 45.5% แบ่งเป็นเก๋งซีดาน 23.9% แฮชแบ็ก 15.6% และเก๋งประเภทอื่นๆ อีก 1.4% ส่วนรถกิจกรรมกลางแจ้ง SUV มีสัดส่วน 40.4% เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 33.4% 5 อันดับแรกได้แก่ MG ZS Isuzu Mu X Toyota Corolla Cross Mazda CX-30 และ Mitsubishi Pajero Sport ด้านรถกระบะมีสัดส่วน 12.2% ลดลงจากปีก่อนเล็กน้อย 14.5% 5 อันดับแรกได้แก่ Isuzu D-Max Ford Ranger Toyota Revo Mitsubishi Triton และ Nissan Navara และรถหรูมียอดขายรวม 3,783 คัน โดย 5 แบรนด์ที่ได้รับความสนใจมาก ได้แก่ BMW Mercedes-Benz Volvo Porsche และ Audi ปีนี้รถจักรยานยนต์จากข้อมูลของผู้ร่วมกิจกรรม ซื้อมอเตอร์ไซค์ชิง big bike 5 อันดับแรกได้แก่ Honda GPX Yamaha Kawasaki และ Triumph สำหรับราคาเฉลี่ยของรถที่ขายได้ในงานอยู่ที่ 1,424,811 บาท และราคาเฉลี่ยของรถจักรยานยนต์อยู่ที่ 230,140 บาท และมีเงินหมุนเวียนภายในงานราว 49,000 ล้านบาท มียอดผู้เข้าชมงานจำนวน 1,186,387 คน และมียอดจากการเข้าชมงานผ่าน Motor Expo Online Platform จำนวน 165,078 คน มีการเรียกดู 314,515 คลิป พบกับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 Motor Expo 2021 ระหว่างวันที่ 1-12 ธันวาคม 2564 ณ Impact Challenger เมืองทองธานี